โรงเรียนบ้านค้อกำแพงขอนำเสนอผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ชื่อผลงานคนดีศรีค้อกำแพง ด้วยนวัตกรรมมีสติโมเดล ด้านวิถีคนดีมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ความสำคัญของผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โรงเรียนบ้านค้อกำแพงสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 จึงขอน้อมนำมาเป็นแนวทางในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบ้านค้อกำแพง จึงได้สร้างนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา ในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติของโรงเรียนบ้านค้อกำแพง ในด้านที่ 1 วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ชื่อผลงาน คนดีศรีค้อกำแพง โดยใช้วิธีปฏิบัติ มีสติโมเดล การขับเคลื่อนนวัตกรรมมีสติโมเดล อธิบายได้ดังนี้ M Management หมายถึง การวางแผน การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ E Expectation หมายถึง ความคาดหวังที่ต้องการให้เกิดขึ้นกับนักเรียนในด้านความรู้ ทักษะชีวิต และด้านคุณธรรมจริยธรรม S Support หมายถึง ส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรและนักเรียน โดยการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ วิทยากรให้ความรู้ และงบประมาณให้เพียงพอ A Activities หมายถึง กิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดขึ้น เพื่อเสริมสร้างการเป็นคนดีศรีค้อกำแพง โดยมีเป้าหมายของการจัดกิจกรรมคือ 1. มีความรู้ความเข้าใจต่อบ้านเมือง ผ่านการจัดกิจกรรมดังนี้ การเข้าร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้า การส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน กิจกรรมวันสำคัญของชาติ โครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ชมรม To be Number One โครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. ยึดมั่นในศาสนา ผ่านการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมทำบุญตักบาตร การเรียนรู้เกี่ยวกับศาสนพิธี โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมสำหรับนักเรียน กิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธ การถวายเพลพระทุกวันพระ และโครงการพระสอนศีลธรรมในโรงเรียน 3. มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ ผ่านการจัดกิจกรรมดังนี้ การจัดงานเฉลิมพระชนมพรรษาของพระมหากษัตริย์ พระราชินี และพระบรมวงศานุวงศ์ กิจกรรมถวายพระพรชัยมงคล และการลงนามถวายพระพร เพื่อแสดงความจงรักภักดีและความเคารพต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ 4. มีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตนผ่านการจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสมาชิกในครอบครัว โดยการสื่อสารที่ดี การแสดงความรักและความห่วงใย โครงการเยี่ยมบ้านนักเรียน การนำสิ่งของอุปโภคบริโภคบริจาคให้กับผู้ประสบภัย กิจกรรมร่วมทำความสะอาดชุมชน การปลูกต้นไม้ ร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม T Training หมายถึงการฝึกฝน การปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง I Identity ความเป็นเอกลักษณ์ในด้านการมีจิตใจที่ดีงาม มีความซื่อสัตย์สุจริต มีคุณธรรมจริยธรรม ประโยชน์ที่ได้รับจากการดำเนินการขับเคลื่อนรูปแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อการน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ ด้านที่ 1 วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ของโรงเรียนบ้านค้อกำแพง คนดีศรีค้อกำแพง โดยใช้นวัตกรรมมีสติโมเดล ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เกิดเป็นผลงานแห่งความสำเร็จ และความภาคภูมิใจ การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ 1. ประชาสัมพันธ์ในรูปแบบของวารสารสำคัญของโรงเรียน 2. แจ้งคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และผู้ปกครองนักเรียนในที่ประชุมรับทราบ 3. เผยแพร่และแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่สถานศึกษาภายในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา